สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่นะคะ เอาอะไรดีอะลึกๆในใจเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอยากบอกอะไรกับคุณนะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเอาไพ่ไหนดีเอานี่ละกัน ขออนุญาตเปิดพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะว่าเป็นยังไงได้บ้างนะขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ป๊าด <laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะนี่พลังงานของคุณจริงๆเหรอใช่เหรอ พลังงานของคนที่รู้สึกเบื่อเจ็บปวดหัวใจนะคะแต่ก็คือในใจลึกๆอะมันเจ็บแหละแต่ว่าภายนอกอะ เราก็มีอีโก้เราก็มีความเป็นตัวตนเราก็มีศักดิ์ศรีเป็นของเราเนาะเจ็บให้ตายแค่ไหนเมื่อพูดถึงศักดิ์ศรีพูดถึงความเป็นเราความพอใจ แล้วก็การเลือกตัวเองเนี่ยเราก็เลือกตัวเองได้นะคะไม่ว่าเราจะเจ็บแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าทำให้เราเป็นคนที่ไร้ศักดิ์ศรีแล้วเนี่ยดูเหมือนเราจะก็ไม่ยอมนะเราก็เลยแบบมันฉันเลือกตัวเองฉันก็มีศักดิ์ศรีนะคะไม่อยากให้ตัวเองดูตกต่ำนะคะไม่ว่ามันจะลำบากแค่ไหนก็ตามทีขอเลือกตัวเองก่อนนะคะเป็นไพ่ Nine of Cups นะคะเลือกความสุขของตัวเองเห็นแก่ความสุขในอนาคตในวันข้างหน้านะคะไม่แบบ แค่สุขเอาเผากินอะแค่แบบไม่ง่ายเกินไปอะดูแล้วไม่ง่ายนะคุณ <laughs> ดูเป็น The Emperor นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าหาคุณก็ไม่อยากเดินเข้าหาเขาเหมือนกันนะ เขาก็ต้องเข้าหาคุณสี่ประมาณนั้นนะคะอ่ะค่ะมาดีคราวนี้นะคะมาดูฝั่งของเขาบ้างเขามีพลังงานยังไงได้บ้างคะ ตัวเขามีพลังงานยังไงได้บ้างคะคนที่คุณมาถามถึง เป็นไพ่ Three of Cups นะคะ เพราะว่าคุณตึงเกินไปหรือเปล่า เขาก็เลยแบบ ไม่กล้าเข้ามา มาช้าๆ มาเล็กๆมาเด็กๆกลัวหน้าแตกกลัวโดนเฉดหัวออกไปกลัวโดนไล่นะคะอยากมาแบบ ขอเป็นเพื่อนก็ได้เป็นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนก็ได้ก็ส่องคุณอยู่นะ หรือเขา รู้สึกกับใครหรือเปล่านะคะแต่ว่าดูแล้วพลังงานเขาเนี่ยเขาจะส่องคนที่เขาคีปเป็น friend zone ด้วยแล้วก็ดูเหมือนพลังงานเขาจะ ไม่กล้าทำอะไรมากยึกยึกยักยักอยู่ถ้าทำก็จะทำแบบ เล็กๆ step เล็กๆ step น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้หวือหวามากมายนะคะ อ่ะคราวนี้หัวข้อก็คือเขาลึกๆแล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะคนคนนี้ ในตอนนี้เนี่ยลึกๆเขารู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง บอกมาเลยเป็นเรื่องราวมาเลย จริงๆแล้วอ่ะเขามีเรื่องปรึกษากับคุณบางอย่างนะ มีเรื่องอยากจะปรึกษานะคะ แต่ว่าด้วยความที่คุณกับเขามันห่างกันไปแล้วเนี่ย หรือเขาอยากจะ ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับอนาคต ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของชีวิตอย่างนี้ก็ได้นะ อยากถามคุณอ่ะ คุณอาจจะเป็นผู้ที่แก่ประสบการณ์ หรือว่าคุณอายุเยอะกว่าเขาก็ได้ เขาอาจจะอยากถามนะคะ หรือว่าด้วยความที่ห่างกันไปตัวเขาเองก็อยากจะถามในใจลึกๆ รู้สึกอยากจะถาม รู้สึกอยากจะวางแผนกับคุณ อยากจะหันหน้าเข้ามาคุยกัน สามเหรียญ สามไม้เท้านะคะ อยากจะปรึกษาค่ะในเรื่องเกี่ยวกับอนาคต คุณเห็นตรงกันหรือเปล่า ถ้าคุณโกรธ เขาต้องทำยังไง ลึกๆแล้วอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรักอ่ะ โอเค คนรักยังไม่เห็นหรอก แต่อยากจะนึก เขาพูดถึงอนาคตไปแล้วอ่ะ แต่ไพ่ขึ้นมา3ดาบ3ถ้วย ไพ่3กษัตริย์เนี่ยนะ ออกมาหมดแล้วนะคะ ขึ้นมาตั้งแต่คุณโดนปฏิเสธหรือเปล่า หรือคุณยังไม่ได้ ถูกเลือกให้เป็นคนรักสักทีนะ คุณถูกเขาเอาไป เอาเป็นเพื่อนอยู่ ทำเพื่อนอยู่ มันก็เลยมีเรื่องที่จะอ้างได้แค่เรื่องของธุระเรื่องของงานเท่านั้นน่ะ จะไปกันยังไงล่ะข้างหน้า มันก็เลยมีระยะทางนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วภายในใจลึกๆก็มองว่าตัวเขาอะอยากจะได้คุณน่ะ ไม่เชิงว่าอยากได้หรอก อยากปรึกษาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต อยากปรึกษาถึงอนาคตในชีวิตนะคะ มีอะไรที่เขาพูดผิดพลาดหรือว่าทำอะไรไม่ดีหรือว่าทำให้คุณเจ็บ คำพูดของเขาหรือการกระทำของเขาเขาอยากจะขอโทษนะคะ ในใจลึกๆแล้วอยากจะขอโทษคุณ โอ้อะ คำสารภาพในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขารักคุณนั่นแหละ มันมากกว่าคำว่าเป็นเพื่อน อยากเป็นมากกว่าเพื่อนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่กล้าพูดก็ได้ด้วยความที่คุณแบบมึนตึงใส่เขาอ่ะ คุณอาจจะปฏิเสธเขาก็ได้นะ หรือว่าคุณเลือกตัวเองให้เขาเห็นชัดเจนเลย เขาเลยแบบไม่กล้ายื่นข้อเสนอ เพราะกลัวว่าตัวเองจะดูแลคุณได้ไม่ดีเท่าที่คุณดูแลตัวเองประมาณนั้นนะคะ แต่เขาพร้อมจะรักพร้อมจะดูแลอยู่นะ คุณเป็นความสุข เขามองเห็นคุณมี potential ในการที่จะเป็นคนรักในอนาคต เพราะเขาอยากจะปรึกษาถึงเรื่องของอนาคต ลึกๆแล้วอยากจะปรึกษาในเรื่องของอนาคต คุณไม่จำเป็นต้องรักเขามากมายก็ได้ เพราะเขารักคุณแล้วก็การที่มีคุณอยู่ในชีวิตอะ เขารู้สึกว่ามันคือความสุขแล้ว การที่ได้รู้จักคุณมันคือความสุขนะคะ มันคือความสุขของเขา เขามองว่าคุณอะเหมือนกำลังจะ move on ออกไปหรือเปล่า กำลังเดินหันหลัง เขาอยากจะให้คุณหันกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปได้ไหมนะคะ อยากจะให้คุณหันหน้ามาคุยกันสักนิดนึงก่อนได้ไหม หรือว่าถ้าหันหลังไปแล้วอ่ะ เป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่า เขายังพอที่จะเป็นเพื่อนได้ไหม คุณ move on กับอดีตได้แล้วหรือยัง เขาฝันเห็นคุณนะคะ ลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเซนส์อะไรบางอย่างที่มันยังสื่อถึงกันได้ คุยกัน ผ่านจิตสำนึก telepathic อะไรอย่างนั้นนะคะ ต่างคนต่างก็คิดถึงอีกฝ่าย ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนึกถึงเขามากๆ intense มากๆนะคะ ก็รับรู้ได้เถอะว่าเขาก็คิดถึงคุณเนาะ อยากคุยมากมายนะคะ อยากเริ่มต้น อยากคุย อยากสารภาพอะไรบางอย่าง ในเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณ เกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับความรู้สึกนี้ แล้วก็อยากจะถามคุณเหมือนกันแหละว่า คุณรู้สึกเหมือนเขาไหม ว่ามันมีอะไรแปลกๆระหว่างเราทั้งคู่นะคะ มันอาจจะมีสายสัมพันธ์อะไรบางอย่าง แต่ว่ายังไม่เห็นเป็นไพ่ The Devil หรอกเนาะ เขาอาจจะ คือหลักๆอะเขากลัวคุณเนาะ ด้วยท่าทีของคุณหรือว่านิสัยใจคอ หรือคุณอาจจะอายุมากหรือมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเขาอะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขา มันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าเดินหน้าในความสัมพันธ์ เพราะว่ากลัวคุณหนึ่งจะอาจจะปฏิเสธ หรือคุณอาจจะ ดูแลตัวเองได้ดีกว่าที่เขาจะดูแลอย่างที่เขาคิดเอาไว้นะคะ อย่างที่เขาที่พูดไปก่อนหน้านี้เนาะ เขาแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะให้คุณมีเมตตากับเขาหน่อย คุยกับเขาในเชิงอนาคตข้างหน้าว่าคุณอยากได้อะไรอยากให้เป็นยังไง เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะจัดการให้ แต่อันเนี้ยดูเหมือนกับว่าคุณแบบตัดเขาไปเลยอะ่ะ เหมือนไม่ได้ให้โอกาสในการที่จะคุยกัน ไม่เห็นมีไพ่เคลียร์ใจนะคะ มีแต่ไพ่ที่แบบว่า คุณเดินหันหลังไป ปวดใจไปแล้วเลือกตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ตึงใส่เขาไปเลย จนเขาแบบไม่สามารถเข้ามาคุยได้ ต่อให้เขาคุยคุณก็แบบเหมือนปิดกั้นอะแล้วเหมือนเขาแบบรู้สึกว่าเขาโดนปิดกั้น เขาเป็นเหมือนคนนอก เป็นบุคคลที่สาม เป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนไม่ได้บล็อก แต่บล็อกความรู้สึกเนาะ บล็อกความรู้สึก มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันดูห่างไกลกัน คุณดูเหินห่างนะคะ ต่อให้คุณทำงานด้วยกันก็ช่างอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่า มันก็ยังดูมีระยะ ถ้าเขาพูดอะไรผิดไปเขาอยากขอโทษประมาณนั้น เขารู้สึกลึกๆแล้วว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาอ่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่พิเศษกว่านั้น เขาก็อยากทำงานในความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาก็กลัวคุณ กลัวว่าคุณจะไม่คิดเหมือนกัน สิ่งที่เขาอยากจะถามคือ คุณรู้สึกเหมือนเขาไหม อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นเนื้อคู่ ตัวคุณเป็นคนที่แบบ เหมาะ ที่จะอยู่ในชีวิตเขาอะไรเงี้ย เพราะเป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งคนรักนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขมากๆ เป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่สามารถตัดสินใจอะไรได้ดีกว่าเขาอ่ะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิต จริงๆแล้วคนคนนี้ ลึกๆแล้วอ่ะ คิดกับคุณดีมากนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่า ไพ่ข้อความเขาอยากบอกอะไรนะคะ ไพ่ข้อความนี้เขาอยากบอกอะไรคะ ลึกๆแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง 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 You were the best thing in my life เห็นไหม คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาแล้วอะ I will wait for you a sign เห็นไหม เขารอสัญญาณอยู่ค่ะ เขาส่องคุณตลอด รอว่าคุณจะส่งสัญญาณยังไง จะโพสอะไร หรือว่าจะมีข้อความหรืออะไรที่เชิญชวนให้เขาแบบเข้าหาคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาเสียใจนะ ถ้าเขาเคยโกหกอะไรคุณนะคะ อาจจะโกหกว่าเขาไม่ได้มีใจไม่ได้ชอบคุณ ดูแบบ คือเขาไม่กล้า เขากลัวนะ เขาอาจจะพูดอะไรที่มันแบบทำให้คุณเสียใจนะคะ เนี่ย เขาอาจจะปฏิเสธคุณว่า เขาไม่ได้ชอบคุณ เราเป็นแค่เพื่อนกัน มีความรู้สึกแค่นั้นอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณฝังใจมากๆเลยว่าเขาปฏิเสธคุณ แต่ว่าเขาโกหกนะคะ เขาขอโทษ เขาเสียใจ เขารู้สึกเสียใจที่โกหกคุณ เขา ยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะไปจากเขา ได้ไกลอ่ะ เขารู้สึกเขาโดนดึงดูดกลับมาหาคุณอยู่เสมอ คุณคือคนที่เข้าใกล้ หัวใจเขาที่สุดแล้วนะคะ ต่อให้เขาจะปฏิเสธยังไงก็ตามที แต่คนคนนี้ก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่เข้ามาใกล้หัวใจเขาที่สุดเนาะ Finding out the true crush me เขาเหมือนได้รับรู้หรือตื่นรู้อะไรบางอย่างแล้ว เช่นว่า ท้ายที่สุดก็รู้ว่าใจตัวเองอ่ะมีให้กับคุณ คุณคือคนที่ สร้างความสุขให้กับเขาที่สุด แต่เขากลับทำให้คุณหันหลังเดินจากไปด้วยการปฏิเสธคุณ นะคะ ทำให้คุณต้องกลายเป็นคนแบบนี้ในวันนี้อ่ะ มันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่แนะนำอยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรระหว่างคุณกับเขานะคะ ในตอนนี้ ไพ่อยากแนะนำอะไรระหว่างคุณกับเขา ไพ่อยากแนะนำอะไรระหว่างคุณกับเขา Pay attention to the sign ให้ดูสัญญาณดีๆค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกสบายใจ คุณก็ซื่อสัตย์กับตัวเองได้เลย ในตอนนี้เมื่อคุณรู้สึกยังไง คุณก็ซื่อสัตย์กับตัวเอง อยากทำก็ทำนะคะ ไม่ต้องปิดกั้น ไม่ต้องกดดัน โอเคล่ะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเดินทางกันไปกันคนละทาง ด้วยความที่ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าก็ให้อย่างน้อยๆให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ดูสัญญาณเตือนให้ดีนะคะ Unrequited feeling โอเค ช่วงนี้ถ้าคุณยังไม่รู้สึกอะไรนะ รู้สึกว่าไม่อยากจะรัก อยากจะปฏิเสธเขาก็ปฏิเสธไปก่อนก็ได้นะคะ เว้นระยะห่างไว้ก่อนก็ได้ หรือการที่คุณเว้นระยะห่างแล้วก็ไม่ให้ความรักเขาเพิ่ม แล้วคุณมึนตึงใส่เขาอ่ะ มันยิ่งทำให้เขานะคะ ได้รู้สึกเนาะถึงความรู้สึกที่มีให้กับคุณ เขาจะได้ไม่หลอกตัวเองอีกแล้ว เพราะตัวเองแต่ก่อนเนี่ยเขาหลอกตัวเอง หรือคุณหรือเปล่าที่ตอนนี้หลอกตัวเองว่าคุณเป็นคนที่แบบเหมือนพยายามสะกดจิตตัวเองอะว่าเขาไม่ได้รักเราเขาไม่ได้ชอบเราเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้ก็ถูกแล้วค่ะ เรายึดตามคำพูด แต่คุณมีความเอ๊ะบ้างไหมว่าการกระทำของเขาทำไมถึงทำแบบนี้นะคะไพ่ถึงขึ้นมาบอกว่า pay attention to the sign บางทีคุณอาจจะอยู่ในจุดที่โกหกตัวเองอยู่ก็ได้ มันก็เลยเหมือนกับว่าคนนึงก็ไปอีกทางนึง คนนึงก็ไปอีกทางนึง มันก็เลยยังไม่เห็นท่าทีที่จะได้มา แบบว่าวนกลับเข้ามาเร็วๆนี้อะนะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่นี้เราแค่มาถามว่าเขารู้สึกยังไงกับเราลึกๆจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วต่างคนก็ต่างแบบเข้าใจผิดกันไปคนละทางอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ